คูณ20ไหมคูณ20ไหมคูณ20ค่ะ โอ้โห let's go โอ้ตื่นเต้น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  ตัวนี้จะเป็นตัวฟรีสโอ้โหโอ้โอ้ my god <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับมิมีและช่อง DABBY BETZ ค่ะ วันนี้นะคะมิมี่จะมาเล่นเกม Caishen Win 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 ค่ะ วันนี้นะคะเหมือนเช่นเคยค่ะ พกทุนมา 200 บาทนะคะ เล่นแบบ Play Safe ค่ะ ทุนน้อยๆ แล้วก็ โอเค เราจะเล่น bet กี่บาทดี 200 ก็ต้อง bet กี่บาท bet 12 บาทนี่แหละ โอเค go 18 บาทนี่มาเลยก็ 18 บาทเลย 4 บาท โอเคน่าจะเรื่อยๆนะคะ วันนี้ไม่น่ามีธุระนะคะ <laughs> ไม่น่ามีธุระด่วนเข้ามา โอเค 9 บาท 6 บาทนี่ 4 บาท เรื่อยๆอยู่ คือเกมนี้เนี่ยมิมี่เห็นแบบหลายๆคนน่ะเนาะเล่นแตกกันเยอะมาก ก็เลยอยากลองอ่ะ เราจะแตกไหมวันนี้มาลุ้นกันค่ะ โอเค ไปต่อ เกมนี้มันสามารถซื้อ feature ได้นะคะ ซื้อ free spin ได้ แต่วันนี้เราจะเล่นแบบ clean clean นะคะ ไม่ซื้อ scatter scatter scat อู้ยังเหลืออีกแถวหนึ่งแถวหนึ่ง scatter เข้าไหม ไม่มาค่ะ โอเค อุ้ยเรายังลุ้นได้ เรายังมีโอกาสลุ้นค่ะ ยังมีอีกค่ะ ไหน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  scat ไม่เข้า ไม่เข้าค่ะ โอเค2 บาท 40ยังพูดไม่จบเนาะเมื่อกี้ เราจะเล่นแบบ clean clean นะคะ เล่นแบบไม่ซื้อนะคะ ไม่ซื้อ free spin เราจะนั่งปั่นไปแบบนี้แหละค่ะ <laughs> อ๋อ1 บาท โอเค ก็ได้อยู่ วายวายอู้147 บาท อู้79 บาท 14 บาทค่ะ โอ้โห22 บาท ยาวๆ ไปค่ะ ยาวๆ อีก ยาวอีก 4 บาทนี่ big win ค่ะ big win แบบนี้ต้อง big win 280 บาท โอเค โอเค ไปต่อค่ะ เฮ้ย go go เฮ้ย เฮ้ จริงๆเดี๋ยวว่างๆนะคะเดี๋ยวจะมาปั้นทุนที่เป็นแบบทุนเยอะๆ เปลี่ยนแล้วไม่เล่น100 200แล้วเดี๋ยวรอมิมี่ว่างก่อนนะคะ โอเค28 บาทอันนี้ที่แบบอยากมาเล่นทุนน้อยๆให้ดูเพื่อว่าแบบเพื่อนๆคนไหนที่แบบทุนน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลัวแบบ มันปั้นยากหรือว่าทุนน้อยแล้วมัน เล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมาเล่นให้ดูว่าทุนน้อยก็เล่นได้นะคะเพื่อนๆขอแค่เราแบบ เราอย่าจริงๆเราอย่าโลภนะคะเพื่อนๆถ้าเราโลภนี่เราอาจจะไม่ได้อะไรเลยอ่ะ แค่ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าก่อนนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาแบบทุนหนักๆจัดหนักๆ bet หนักๆให้ดูเลย วิ พูดแล้วอยากเพิ่ม bet แต่แค่นี้แหละ play safe ค่ะ <laughs> play safe ไปก่อนช่วงนี้ โอเค6 บาทนี่ ก็มาเรื่อยๆอยู่นะคะ เพื่อนๆที่กำลังชมอยู่ตอนนี้มิมี่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้มิมี่ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้มิมี่ด้วยนะคะ เฮ้ยเงียบจังโอ้ย7 บาทนี่ 1 บาท9 บาท อยากเข้า scatter อะแต่เราไม่อยากซื้อ feature เพราะว่าวันนี้เราจะ clean clean นะคะไม่ซื้อ feature 7 บาทโอเค go let's go Caishen win let's go โอเค36 บาท มา เฮ้ย เข้าเรื่อยๆอยู่นะนี่เข้าน้อยแต่เข้าเรื่อยๆก็ชอบก็ได้อยู่ โอเค อยู่กันยาวๆไปเรื่อยๆถ้าเป็นแบบนี้เพราะว่า <laughs> มันก็จะอยู่แค่นี้อ่ะ <laughs> โอเค scatter ไม่มาสักทีอ่ะ โอ้0 บาท 60ก็กล้าเข้า4 บาทก็ได้อยู่4 บาทนะแม่ เอ๊ะ10มา4 บาทโอเค เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆค่ะช่วงนี้โควิดนะคะยังคงรุนแรงเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆรักษาเนื้อรักษาตัวเนาะ ก็ไม่จำเป็นก็อยู่บ้านเฮ้ยไม่ใช่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนนะคะ อยู่บ้านกันนะคะรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะมันรุนแรงเกินแล้วค่ะตอนนี้ สู้ๆค่ะทุกคน มิมี่เป็นกำลังใจให้ค่ะ ไฟติ้งค่ะ เกมเรานี่มันเงียบจัง โอเค2 บาท นี่ scatter ไม่มาสักทีนี่รอ scatter นะคะเนี่ย โอ้ J มา14 บาท Y แถวบนมา39 บาท Y อีก Y รัวๆไหม scatter เพื่อนๆ scatter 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 มาแล้ว โอ้ Caishen win ค่ะ Caishen win let's go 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 มานี่ โอเค จะเกลือไหมคะ จริงๆเราตื่นเต้นมากนะคะ มากดอันนี้ไทยตื่นเต้นทุกทีเลย โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวคูณนะคะ โอ้โห ใจหายใจคว่ำคูณ10แล้วค่ะ เอาอันนี้ก่อน อันนี้ก่อน อย่าเพิ่งไปนั้น คูณ12แล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ย คูณ14ไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในระยะปลอดภัยอยู่นะคะ เราเริ่มปลอดภัยขึ้นเรื่อยๆ โอเค คูณ16โอ้18ไปแล้วเพื่อนๆ คูณ20ไหมคูณ20ไหมคูณ20ค่ะ โอ้โห let's go โอ้ตื่นเต้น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  ตัวนี้จะเป็นตัวฟรีสโอ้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  my god <laughs> พอแล้วค่ะ เพื่อนๆ ถ้ามันใกล้แบบนี้เราก็คือต้องพอนะคะ เพราะว่าเคยใกล้แบบนี้แล้วหมุนรอบต่อไปคือดำปึ๊ดก็คือไม่ได้อะไรเลยนะ คูณ20ค่ะเพื่อนๆ72 บาท โอเค ว้าว้าว้า โอ้ยโอ้ยอุ้ย อุ้ยคูณ20ทำไมเงียบจังโอ้ย สักทีสักทีมันคูณ20อ่ะทำไมไม่เข้าอ่ะ อู้360 บาท360คูณ20ป่ะ big win ค่ะเพื่อนๆ big win โอ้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 คูณยาวๆอู้360 บาท โอ้โห อุ้ย เฮ้ย เนี่ยโอ้ย big win อีกแล้ว big win big win big win โอ้ mega win ค่ะ432 บาท โอ้ วิชอบจัง รู้สึกเจ็บคออีกแล้วอ่ะเพื่อนๆ โอ้ย total win เท่าไหร่864 บาท โอเค โอ้ <coughs> โอ้ย อยากเล่นต่อนะเพื่อนๆ แต่แบบเจ็บคอมากแล้วตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว รู้สึกเสียงตอนนี้ไม่ไหวแล้ว คอแหบแล้วค่ะ <laughs> ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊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 งให้มิมี่ด้วยนะคะ วันนี้ก็ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Hold up. Hey.